สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจข้อมูลเชิงลึกนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกบทวิจารณ์สารคดีเรื่องใหม่ทาง เอช บี โอ กันครับ ชื่อเรื่อง The Mortician จากเว็บ roger ebert dot com สารคดีเรื่องนี้เอ่อพาเราไปดูคดีดังในยุค แปดสิบ เลยใช่ไหมครับ ของ David Sconce กับธุรกิจจัดงานศพ Lamb Funeral Home
ใช่ค่ะ เป็นคดีที่เอ่อสะเทือนขวัญพอสมควรเลยค่ะ ในพาซาดีนา
ครับ แล้วเรื่องราวเบื้องหลังนี่มันร้ายแรงขนาดไหนครับ ทำไมถึงกลายเป็นสารคดีได้
คือหลักๆเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของการจัดการศพแบบเอ่อไม่เหมาะสมอย่างยิ่งค่ะ มีการเผาศพรวมกันทีละหลาย ๆ ศพ บางครั้งเป็นสิบสิบศพเลยนะคะทำให้เถ้ากระดูกนี่ปนกันมั่วไปหมดเลย
โห เผารวมกันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสร้างความเจ็บปวด ความโกรธให้ญาติญาติๆมากๆอะค่ะ แล้วที่น่าตกใจคือทั้งหมดเนี่ยทำในราคาแค่ศพละ ห้าสิบห้า ดอลลาร์เอง
หา ห้าสิบห้า ดอลลาร์เองเหรอครับ
ค่ะ ถูกมาก ๆ
ไม่น่าเชื่อเลย แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นอีกไหมครับ ดูเหมือนเรื่องมันจะซับซ้อนกว่าแค่การเผาไม่เหมาะสมนะ
อืม มีค่ะ คือบทวิจารณ์เขาชี้ว่ามันแย่กว่านั้นอีกค่ะ ทีมงานของ Sconce เนี่ยถูกกล่าวหาว่าขโมยของมีค่าจากศพด้วย
ขโมยของ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่นพวกฟันทองหรือของมีค่าอื่นๆนะคะ แล้วก็มีประเด็นที่เอ่อน่ากลัวกว่านั้นคือเรื่องลักลอบขายอวัยวะในตลาดมืดด้วย
โหดร้ายมากครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่านะคะ จุดที่บทวิจารณ์จากคุณไบรอันทาลาริโคเขาเน้นเป็นพิเศษเนี่ย คือตัวสารคดีเองเลยค่ะ
อ๋อ หมายถึงว่าตัวสารคดีมีปัญหา ทั้งที่ผู้กำกับโจชัวโรเฟ่นี่ก็เคยมีงานที่เอ่อคนพูดถึงเยอะอย่าง Sasquatch หรือ Lorena มาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ผลงานก่อนหน้าเขาค่อนข้างดี แต่คุณทาลาริโคมองว่า The Mortician เนี่ยเอ่อค่อนข้างน่าผิดหวังค่ะ คือเขาให้เหตุผลว่าสารคดีมันยาวมากตั้ง สาม ชั่วโมงเนี่ยแหละค่ะ แต่กลับไม่ได้ช่วยให้เราเข้าใจตัวตน หรือแบบว่าแรงจูงใจความคิดลึกๆของ Sconce ได้ดีขึ้นเท่าไหร่เลย
สามชั่วโมงนี่นานจริง ๆ ครับ แล้วความยาวขนาดนี้มันส่งผลเสียยังไงบ้างครับ ในมุมมองของนักวิจารณ์
เขามองว่ามันทำให้สารคดีมันเอ่อยืดยาดนะคะ รู้สึกเหมือนถูกยืดออกไปให้มันครบเวลา
อ๋อ เหมือนมีส่วนที่ไม่จำเป็น
ใช่ค่ะ มีส่วนที่ไม่จำเป็นเยอะ แล้วก็พูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆวนไปวนมาค่ะ บทวิจารณ์ถึงกับตั้งคำถามเลยนะคะว่า เอ๊ะ การดูสารคดีเรื่องนี้เนี่ย มันให้ประสบการณ์ที่น่าสนใจกว่าการไปฟังเรื่องเดียวกันจากเอ่อสื่ออื่น เช่นพอดแคสต์จริง ๆ หรือเปล่า
อืม ประเด็นนี้น่าคิดนะครับ แล้วตัวเดวิดคอนส์ที่เป็นเหมือนเป็นตัวเอกของเรื่องเหรอครับ บทวิจารณ์พูดถึงการนำเสนอตัวเขาว่ายังไงบ้าง
อันนี้คือจุดที่เอ่อบทวิจารณ์บอกว่าน่าหงุดหงิดที่สุดเลยค่ะ คือสารคดีใช้เวลาเยอะมากๆกับการสัมภาษณ์สกอนส์แต่ตลอดการสัมภาษณ์เนี่ยเขาแทบไม่แสดงความเข้าใจเลยนะคะว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปมันผิดมันร้ายแรงแค่ไหน
ไม่เข้าใจเลย
ค่ะ มีคำพูดหนึ่งที่บทวิจารณ์ยกมานะคะ เขาพูดประมาณว่า ผมไม่ให้ค่ากับใครเลยหลังจากพวกเขาจากไปและตายแล้ว เหมือนที่พวกเขาไม่ควรให้ค่าผมเมื่อผมจากไป รักพวกเขาตอนที่พวกเขายังอยู่สิ
โอ้โห ฟังดูเหมือนเขาไม่มีความสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อยนะครับ
ถูกต้องค่ะ คือไม่มีเลยบทวิจารณ์เปรียบเทียบว่าผู้สร้างอาจจะหวังว่าจะมีโมเมนต์แบบจับโป๊ะ หรือการสารภาพผิดแบบที่เราเคยเห็นในสารคดีดัง ๆ อย่าง The Jinx นะคะ
อ๋อ ครับครับ ที่ตัวเอกเผลอพูดความจริงออกมา
ใช่ค่ะ แต่ใน The Mortician เนี่ยโมเมนต์แบบนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยค่ะ กลายเป็นว่าผู้ชมต้องเอ่อทนฟังมุมมองของคนที่ไม่ยอมรับผิด ไม่รู้สึกอะไรเลยเป็นเวลานานมาก
ฟังแล้วก็น่าอึดอัดเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนจะมีจุดหนึ่งที่บทวิจารณ์มองว่า อืม พอจะน่าสนใจอยู่บ้าง เกี่ยวกับการเชื่อมโยงทัศนคติของสกอนส์
อ๋อใช่ค่ะ มีนิดนึงค่ะ คือบทวิจารณ์ชมเล็กน้อยตรงที่สารคดีพยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่าการที่สกอนส์ไม่เคารพคนตายเนี่ย มันอาจจะสะท้อนไปถึงการไม่ให้คุณค่าชีวิตคนเป็นด้วยเหมือนกัน
หมายถึงยังไงครับ
คือมันมีหลักฐานหรือข้อบ่งชี้บางอย่าง ที่สืบไปถึงขั้นว่าเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมจริง ๆ ด้วยซ้ำค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องจัดการศพไม่ดี
โห เรื่องมันไปไกลขนาดนั้นเลย
ค่ะ ประเด็นนี้จริง ๆ น่าสนใจนะคะ
ครับ ก็น่าจะขยายผลได้เยอะเลยนะครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าบทวิจารณ์ก็สรุปว่า ถึงแม้ประเด็นนี้จะน่าสนใจ แต่มันก็ยังเอ่อไม่พอที่จะทำให้สารคดีทั้ง สาม ชั่วโมงมันน่าติดตามไปได้ตลอดรอดฝั่ง หรือว่าไม่พอที่จะมาชดเชยความรู้สึกแบบอึดอัด หงุดหงิด ที่ต้องฟังมุมมองที่ไม่เคยเปลี่ยนไปของสคอนส์ได้นะคะ
ครับ สรุปแล้วจากบทวิจารณ์นี้ ก็ดูเหมือนว่าถึงแม้ตัวคดีของเดวิดสคอนส์จะน่าสนใจ แล้วก็เอ่อชวนสลดหดหู่มากมายนะครับ แต่ตัวสารคดี The Mortician เองเนี่ยอาจจะสร้างความผิดหวังให้ผู้ชมได้เหมือนกัน เพราะว่าความยาวที่อาจจะยืดเยื้อไปหน่อย แล้วก็การให้น้ำหนักกับมุมมองของคนที่ไม่ยอมรับผิดเป็นหลักเลย
ใช่เลยค่ะ บทวิจารณ์นี้เหมือนชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับแนวทางการสร้างสารคดีแนวอาชญากรรมจริง หรือ True Crime ในยุคสตรีมมิ่งสมัยนี้ ที่บางทีดูเหมือนจะเน้นเอ่อชั่วโมงการรับชมมากกว่าคุณภาพเนื้อหาหรือความลึกจริง
อืม จริงด้วยครับ
ๆ แล้วมันก็สะท้อนปัญหาของการที่เราพยายามจะไปเค้นหาการสำนึกผิด หรือบทเรียนทางศีลธรรมจากคนที่ไม่สามารถ หรืออาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมีสิ่งนั้นเลยก็ได้ค่ะ
น่าสินะครับ มันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาที่น่าสนใจเหมือนกันว่า การที่เราให้พื้นที่มากมายกับมุมมองของคนที่ก่อความผิดร้ายแรง แต่เขาไม่เคยยอมรับผิดเลยเนี่ย มันให้ประโยชน์ในการทำความเข้าใจจริง ๆ หรือว่ามันกลายเป็นการให้เวทีกับการปฏิเสธความจริงของเขากันแน่
อืม น่าคิดมากค่ะ
ครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องขบคิดกันต่อหลังจากได้ฟังเรื่องราวจากบทวิจารณ์ชิ้นนี้กันนะครับ